สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจองซาแนวเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับบักแมวบักปอบนรกครับผม <laughs> เนาะอยู่น้ำค่ายพี่จีเหมียนเดิมครับผมนี่โกดน้ำโซกว่าซ่านเอาสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามน้ำเด้อครับเด้อมาไปไปไปเอาขยับเบ็ดก่อนครับผมก่อนอื่นก่อนเนาะ จัดไปจักเบ็ดร้อยก็พอครับผมมา เปิดเทอร์โบ ทุน 2,340.10 เอ้ย 13เว้าผิด มาคันมึงบ่บวกละมือนี่กูจับมึงขัวแท้ มา แล้วเราสิได้เห็นดีกันว่าซ่านมา เอ้ยเรียบร้อยดอกนี้เอ้ยมาไวเข้มเร็วครับผมมาเร็วเข้มเร็ว10หมุนจัดไป เนาะ ว่าประงานนี้ จัดมาโอ้โหเว้าไปหนึ่ง บวกตัวขึ้นเส บวกตัวขึ้นอีกแล้วโอ้โหแฮ่เนาะแตกให้แน่ไว้รุ่น บวกแต่ตู่คูณบ่ต้องการ อยากให้มันแตกครับผม เอ้ยสวยงามมาดอกนี้ว่าบัวเจ้า รางวัลก้อนโตไปหนึ่งเทียครับผม 3,520 สวย ของแท้ของแท้บวกตัวคูณอีกแล้วมา จะโอ้โหบทจัดวะ โอ้ยเนาะ เออสวยงามสารายสบายลูสิท่าวะซาน รางวัลก้อนโตไปครับผม 2,340 วะว่าบัวเจ้า มา ต่อเลยโอ้โหเนาะ มา ขวัญเอ้ยขวัญมาสวยงามเอ้ย 4,800 วะว่าบัวเจ้า เอ้ยรางวัลมีกะพุ่นเดีย 4,800 โอ้โหของแท้ของแท้แน่นอน ไหลน้อยลูกไหลโอ้โหบ่ไหลวะ เฮ้ยเนาะเสียของเบิดเอา รวมรางวัลทั้งหมด 10,760 วะว่าบัว เอ้ยฟรีในฟรีเทียแรกครับผมเอ้ยตัวคูณมาบักหลายเลยสวยเอ้ย 10,680 เป็นจังไดล่ะครับผมแตกนอกเดี๋ยวนี่เอ้ยคันแตกไหนสิปานใดนี่ เนาะเอ้ยว่าไปครับผม รุยต่ออย่างเดียวครับผมตามไป มา บ่ไหลวะ240เอ้ยปลาแซลมอน มาเถอะลูกตัวเดียวมาเถอะโอ้ยสวยงาม เอามา สวยงามครับผม จัดไปอีก10หมุนมา สิได้เสาละเทียนี่ อ๋อมาจบ ฝีนี้ฝีรอบนี้ผมเสาอีหลีครับผมแตกหนักขนาดโอ้โห 24,000เข้าไปแล้วโอ้โหอีหยังสิปานนั้น แตกโหดเกิน เอ้ยหนอ ไปต่อรุย อย่าไปหยองอย่าไปหยองเครู้พ่อซองแรกต้องมาแล้วโอ้บ่มาบักปอบมึงเอ้ย โอ้โหเนาะ บวกตัวคูณอีกแล้ว ตัวคูณอีกแล้ว ขอแบบแตกหลายๆเลยได้บ่แตกหลายๆเลยได้บ่โอ้โห ดับเบิลเกลือเอาน้อยเถอะเพี้ยนตัวคูณบักหลายมึงบ่แตกเลยตี จัดไปเอาอีกเทียสวยงาม อีกจักเทียสิเป็นหยังไปมาอีกมาอีกโอ้โหรางวัลก้อนโตไปครับผม เอ้ย 10,500 เอ้ย 15,060สวยงามครับผมโอ้ยสวยงามตามท้องเรื่อง เรื่องอีหยังบ่ฮู้ครับผมเอ้ยรวมรางวัลทั้งเบิดครับผมจัดไป เอ้ย 16,560สวยงามตามท้องเรื่องโอ้โหเอาสั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอละล่ะครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกองจองซาแนวนำเด้อครับเด้อมือนี่ก็เซาๆที่แปลว่าพอครับผมแตกแล้วก็แยกย้ายบ้านไผบ้านมันเนาะครับเนาะโอ้ยการพนันเป็นสิ่งที่บ่ดีบ่แนะนำให้เฮ็ดตามก็แล้วกันเนาะครับเนาะมือนี่ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ